และตอนนี้ฉันหยอดเหรียญใส่กระปุกออมสิน ตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้ว ฉันจะเอาเหรียญ ออกมานับว่าได้เท่าไหร่ และถ้ามีเงินพอฉันจะไปซื้อตุ๊กตาอีกด้วย เงินที่ฉันหยอดกระปุกออมสินทุกวัน ขอบคุณค่ะ
อ้าว เด็กชายพุทธิคม ออกมาอ่านเรียงความให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธิคมเหนือคำ อยู่ชั้นม.2/1 เลขที่ 17 จะมาอ่านเรียงความเรื่องแก้มแม่หอมมากให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ แม่ของฉันเป็นผู้หญิงที่ฉันสนิทมากที่สุด ทุกวันแม่จะมาส่งฉันที่โรงเรียน แม่บอกว่าให้ตั้งใจเรียนนะ โตขึ้นจะได้เก่งๆ
ขับรถดีๆนะลูก
รู้แล้วนะแม่ ไม่ต้องบอกทุกวันก็ได้
ทุกวันที่ฉันกลับบ้าน แม่จะซื้อขนมอร่อยให้ฉันกิน และแม่จะถามฉันทุกครั้งว่า ขนมที่แม่ซื้อให้อร่อยไหม ฉันตอบว่า ไม่อร่อยได้ไงล่ะ ฉันกินหมดทุกครั้งเลย ตอนเย็นแม่จะทำกับข้าวให้ฉันกิน แม่ทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลกเลย
กลับมาแล้วเหรอลูก มากินข้าวกับแม่สิ
ไม่กินเหรอแม่
เวลาก่อนนอน แม่จะหอมแก้มฉันทุกครั้ง แล้วบอกว่านอนหลับฝันดีนะลูก ฉันก็หอมแก้มแม่ตอบทุกครั้งเหมือนกัน แก้มแม่หอมมาก ฮัลโหล เออ พรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนกันดีวะ โอเค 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 พรุ่งนี้เจอกัน โอเค
พรุ่งนี้ไปทำบุญกับแม่ไหมลูก
ไม่ไปเหรอแม่ พรุ่งนี้ไปเที่ยวกับเพื่อน ในวันหยุดแม่ฉันจะชอบพาฉันไปทำบุญที่วัด ฉันรู้ว่าแม่คงเหนื่อยมากที่ต้องดูแลฉัน ตั้งแต่พ่อตายไป แม่ก็ทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ บางทีก็เป็นเหมือนเพื่อนด้วย จะไปเที่ยวกับเพื่อนนะแม่ ขอตังค์หน่อยดิ
เงินหมดแล้วเหรอลูก ขึ้นไปเอาบนห้องแม่สิ
แม่เป็นผู้มีพระคุณกับฉันมาก ฉันไม่รู้จะตอบแทนพระคุณท่านอย่างไร ถ้าโตขึ้น ฉันจะดูแลแม่บ้าง บางทีฉันก็ดื้อก็ซน แต่แม่ก็ยังรักฉันเหมือนเดิม ฉันจะทำทุกอย่างให้แม่มีความสุข แต่แม่ก็เคยบอกฉันว่า แม่ไม่ต้องการอะไร แค่ให้ฉันเป็นคนดีก็พอ ให้ช่วยไหมครับแม่
แม่ไปเที่ยวกับเพื่อนเราเหรอลูก
ไม่ไปแล้วครับ ไปทำบุญกันดีกว่าไหม โอ้โหแม่ วันนี้กับข้าวน่ากินจังเลย
มาสิลูกมากินด้วยกัน
ครับ แล้ววันนี้ฉันจะไปกินข้าวที่แม่ทำและก็จะหอมแก้มแม่อีกด้วย จบแล้วครับขอบคุณครับ
ถ้าฉันมีใครคนหนึ่งให้รัก จะไม่ขอให้เขารักขึ้นมา แค่ได้รักฉันก็คงจะสุขใจกว่าที่จะไปคาดหวังอะไร รู้ไหมใจฉันมีเธอที่รัก เพียงพอแล้วไม่ว่าเธอรักฉันหรือไม่ แค่วันนี้ได้รักเธอ
และตอนนี้ฉันหยอด
ยังไม่ได้ถ่าย
ขับรถดีๆนะลูก
อะไรดูหน้าแม่
ยังไงอ่ะ
มึงก็เทคดิ
ก็ เออ
มึงดูหน้าแม่3 2 1
รู้แล้วนะแม่ไม่ต้องบอกทุกวันก็ได้
พูดเบาไป
ต่อ
เบา
เอาไปไหม
ก็แบบแล้วลูกก็เป็นวรรค
กลับมาแล้วเหรอลูก มากินข้าวกับแม่สิ
เอาไป ยังไม่ใกล้กล้องเลยมันต้องเดินเข้ามาใกล้กล้องอีกนิดนึง
ทำไม
เดิน
มี
มาตรงพัดลม เดี๋ยวไอ้แฟมเคลียร์แมวก่อนดิ
3 2 1
จะไปไหนล่ะลูก
3 2 1
โอ้โหแม่น่ากินจังเลย
เธอรักฉันหรือไม่ แค่วันนี้ได้รักเธอ
กินข้าวกันนะครับ
สุขใจ